สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ สาม ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ ห้า นะคะ เก้าสิบ ก่อนเด้อ ให้เริ่ม เก้าสิบ ก่อน เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเก้าหรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้นะ เก้า สาม หก หนึ่ง เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สาม ห้า เก้า แล้วก็หนึ่ง สาม สาม จับคู่ก็เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า เก้า เก้า ห้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อวันนี้ ขอให้จังๆสามตัวตรงๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ ของเราก็ไม่หลุดหรอกเด้อเข้าทุกวันนะ ถ้ามันจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด้อ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้า สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ